โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมาห้าห้าอีกแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ MTA อีกแล้วนะครับ ก็เซิร์ฟนี้นะครับมีชื่อเซิร์ฟว่า Morking City นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวระบบงานนะครับ ว่ามันเป็นระบบงานยังไง ลูกเล่นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ได้เลยนะครับเอ่อ ไอ พี เซิร์ฟแล้วก็ Discord นะครับอยู่ใต้ description นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูระบบงานนะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับเราสมัครตัวเข้ามาเสร็จมันจะให้เลือกตัวละครให้เลือกชื่อไม่ใช่เลือกชื่อสิ ตั้งชื่อนะครับ เออ ให้เราตั้งชื่อเสร็จเลือกตัวละครเสร็จนะครับ เข้ามาเกิดณจุดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเมือง แอล เอส ที่สนามบินเลยนะครับผม แล้วทีนี้นะครับ เราเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็มาคุยกับ เอ พี ซี ตัวนี้นะครับ เขาจะพาวาร์ปเราไปที่จุด land นะครับผม ก็ให้ให้ลุงไปส่งไหมแต่ผมไม่ให้ไปส่งได้ปะ สมัครตัวเข้ามานะครับ เงินในตัวมันจะมีอยู่ แปดพัน แล้วก็โทรศัพท์หนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถร้านค้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นรถกาชานะครับ หนึ่งร้อยบาทนะไปลุงไปส่งผมหน่อย โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่จุด land แล้วนะครับ จุด land ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าจุด land มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายนะครับ ร้านขายของ ตรงนี้นะครับก็จะมี เค เอฟ ซี แล้วก็โค้กกระป๋องนะครับ เป็นอาหารที่เอาไว้ดื่มนะครับสำหรับการออกที่เรา การที่เราจะออกจากหน้านี้นะครับ เราสามารถกดตัว X เพื่อเป็นการออกจาก ยู ไอ ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูระบบงานเลยดีกว่านะครับ ว่าระบบงานนะเป็นอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตไปเบิกรถก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับ ปั๊บ อ่าผมก็กดใช้ได้เลยนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี สำหรับซื้อของนะครับ ซื้อของของอะไรของเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมให้เรากดซื้อตรงนี้พวกได้เลยนะครับ ก็คือบัตรทำงาน อันนี้ก็จะเป็นของกาชานะครับ สามสองใช่ไหมมันก็เขียนบอกอยู่ โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์มีอยู่แล้ว บัตรทำงานซื้อไปนะครับ pickaxe ซื้อไป แล้วก็เบ็ดตกปลาซื้อไป เหยื่อก็ซื้อไป ซื้อไปให้หมดเลยนะครับ กดตัว X เพื่อออกจากนี้ได้เลย ที่เบิกรถนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงตึกส้มๆตรงนี้เลย หลังร้านโดนัทนะครับโอเค กดตัว E นะครับ นี่ อันนี้ จี ที อาร์ สามห้า มาขับ สามห้าไปเลยดีกว่า โอ้โห ติด delay นะครับ สักครู่ โอเค เรียกเสร็จแล้วก็ดึงนะครับ นี่รถผมมาแล้ว จี ที อาร์ สามห้า นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูงานเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ งานอันแรกนะครับ ก็จะเป็นงานเก็บ scrap นะครับ เก็บ scrap ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นปะมาไปดูเดี๋ยวเลยเลยครับเลย <laughs> คือสีสี scrap กับไอไอคอน scrap กับไอสี map มันเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะกลมกลืนไปแล้วอ่าตรงนี้นะครับ เป็นจุดเก็บ scrap เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดแปรรูปนะครับ จุดเก็บอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เราวิ่งเข้าไปเก็บได้เลยนะครับ มันก็จะมีแอนิเมชันเก็บแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ สองต่อหนึ่งนะครับ สองอันนะครับ จะแปรรูปได้หนึ่งชิ้นนะครับ ผมเก็บไปสักสี่อันแล้วกัน ทำไมมัน lag ๆไม่รู้วะผมรู้สึกมัน lag ๆไม่มีโชว์ ไอ พี อะ ยู ไอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยู ไอ นะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมก่อนที่จะไปแปลนะครับ ยู ไอ นะครับ ผมลืมบอกนะครับ ยู ไอ สามารถเปลี่ยน ยู ไอ ได้นะครับ หลอดหนึ่งหลอดสองหลอดสามหลอดสี่ได้นะครับ แล้วก็กด X เพื่อ cancel ออกมาได้เลยนะครับ ยู ไอ เอ่อคาร์มอดตรงนี้ก็จะเป็นพวก skin mod อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตจะมีอัปเดตนะครับ ก็เราแปรรูปตรงนี้ก็จะเป็นระบบแปรรูปแบบ auto นะครับ เดินเข้าไปในวงเราก็จะแปรรูปให้เลยนะครับ กด space bar เพื่อ cancel ได้นะครับก็จะแปลเร็วพอสมควรเลย scrap ก็จะแปลมาได้ iron เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้การตัดคลิปนะครับ เพื่อ warp ไปจุดทำงานจุดต่อไปนะครับ โอเค จุดทำงานต่อไปนะครับ เพื่อเป็นจุด fish นะครับ จุด fish ผม อ่าโอเค จุดตกปลานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับไอคอนรถมันบังนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดตกปลา เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่จุดตกปลาเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่แต่ละงานแต่ละงานเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวไปด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่จุดทำงานตกปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ็น พี ซี นะครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆนะครับ เราสามารถวิ่งเข้าไปข้างล่างเพื่อตกปลาได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดตกปลานะครับ คุณซื้อแล้วถือเบ็ดอ๋อต้องถือเบ็ดด้วยนะครับ นี่ จุดตกปลาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ lightsaber ที่สามารถวิ่งเข้าไปวิ่งออกมาได้เลยนะครับเก็บแบบนี้วน loop ไปได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจุดตรงนี้จุดตรงนี้น่าจะไปไปทำงานอย่างอื่นนะครับ งานน้ำมันหรือเปล่าอ๋อต้องมีใบอนุญาต อ๋อไอใบอนุญาตอ่าทำงานอะไรที่มันใบละห้าหมื่นนะครับ งานนี้น่าจะได้เยอะนะ เพราะว่ามันน่าจะ warp ไปทำงานน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวงานอื่นๆแล้วกันนะครับ พอเราอันนี้เสร็จนะครับ เราสามารถไปตรงจุดเอ่อมันจะมีจุดแปรรูปอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่านี่นะ อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตกปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ จุดแปรรูปตกปลามันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อนาคตอาจจะมีไอคอนมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ โอเค พอเรามาถึงจุดแปรรูปเสร็จเราก็เดินเข้าไปในวงได้เลยนะครับ มันก็จะแปรรูปให้เลย ปุ๊บ ก็จะได้ fish pack ขึ้นมานะครับ ใช้สองต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคนะครับ วันนี้สำหรับงานตกปลานะครับ เป็นงานที่สองนะครับ งานต่อไปนะครับ เป็นงานที่สามนะครับ งานส่งของ ส่งของนะครับ งานส่งของนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่แถวๆลานกว้างๆตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่งานส่งของเลยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ งานที่สามนะครับ ก็จะเป็นงานส่งของนะครับ งานส่งของนะครับ ก็จะอยู่แถวๆลานโง่ๆตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีไอคอนบอกฝั่งขวาเลยนะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ ว่าเป็นงานอะไรนะครับ นี่เลยนะครับ งานส่งของอยู่ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ เรามาถึงจุดตรงนี้เสร็จ เข้ามาทางข้างหน้าเสร็จ เราก็เดินมาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ตรงกดตรงไก่รูปไก่ตัวนี้นะครับ แล้วกดเริ่มงานนะครับ กดเริ่มงานได้เลยนะครับ มันก็จะให้ขับรถส่งของนะครับ ขับอ้อมเมืองนะครับ รถก็ขับข้างที่จะง่ายเลยนะครับ มันจะให้เก็บทั้งหมดสามจุดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับพอขับเข้าไปใกล้ๆมันก็จะมีวงบอกอย่างนี้นะครับ นี่ชี้ขึ้นฟ้าไปเลย รถก็ขับง่ายนะครับ ไม่ได้ขับยากแรงด้วยนะครับ เราเก็บสามจุดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอารถไปส่งนะครับ เราก็จะได้เงินมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ กดเก็บรถ ปุ๊บ อ่า โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะบั๊กอยู่นะครับ เขาน่าจะยังไม่แก้จุดนะครับ อนาคตอาจจะมีการแก้จุดนะครับ เราสามารถเบิกรถใหม่ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่าฮะโอเคครับ ต่อไปงานที่สี่นะครับ ก็ที่จริงอันนี้มันเป็นงานที่ห้านะครับ แต่ผมข้ามงานเก็บน้ำมันมานะครับ งานเก็บน้ำมันเดี๋ยวผมพาไปทำเป็นงานสุดท้ายแล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันใกล้กว่านะ โอเค งานขุดแร่นะครับ ก็จะอยู่ตรงเหมืองเลยนะครับ เหมืองเมือง แอล วี เลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำเราต้องมี pickaxe ก่อนนะครับ โอเคครับตรงนี้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ เราเข้ามาในเหมืองเสร็จนะครับ เราต้องถือ pickaxe ด้วยไหนว่า pickaxe ผมนี่ โอเค เราก็วิ่งไปเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีกองให้เก็บตรงนี้นะครับ กองเหนือภูเขาตรงนี้ให้เก็บนะครับ ปั๊บ นี่มันจะตีไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับอ๋อต้องถือ pickaxe สองต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับงานนี้โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูจุดแปรรูปนะครับ เราตีเสร็จแล้วสองอันนะครับ เราจะมาแปรรูปได้หนึ่งอันก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมีไอคอนบอกใน map นะครับ นี่เลยเดี๋ยวก็ไปแปรรูปได้เลยนะครับ เป็นระบบแปร auto เหมือนเดิมนะครับอ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมได้ copper ore มาหนึ่งอันนะครับ <laughs> ต่อมาครับก็เป็นงานที่เท่าไหร่แล้ววะห้านะครับ งานที่ห้าก็คืองาน tomato นะครับ งาน tomato ก็จะอยู่ส่วนตรงนี้เลยนะครับ อยู่แถวๆฝั่งซ้ายแถบชานเมืองของเมือง แอล เอส นะครับผมก็เป็นรูปไอคอน tomato ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเก็บนะครับ ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเก็บ tomato นะครับ สามารถวิ่งเก็บเข้ามาได้เลยนะครับปุ๊บนี่มา มันก็จะเก็บมาให้นะครับสองต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เก็บไม่นานนะครับ วิ่งเก็บแป๊บเดียวนะครับอ่าเห็นไหมประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ งานต่อไปเออไม่ใช่งานต่อไปดิจุดแปรรูปนะครับ ก็จะอยู่ตรงไอคอน tomato เลยนะครับผมวิ่งไปให้ดูนี่เลยนะครับมันก็จะมีวงขาวๆตรงนี้นะครับ เป็นเป็นจุดแปรรูปนั่นเองนะครับ ระบบ auto เหมือนเดิมนะครับ กด spacebar เพื่อหยุดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปงานต่อไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะอ่า ต่อมานะครับก็เป็นงานเก็บหอยเชลล์นะครับ ผมงานเก็บหอยเชลล์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแถวๆที่ตกปลาเลยนะครับ เป็นรูปเครื่องหมายคำถามตรงนี้เลยนะครับ เครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้เลยนะครับณจุดตรงนี้นะครับ วิธีการทำงานเหมือนเดิมนะครับ ให้เราวิ่งเข้าไปเก็บหอยตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือหอยเชลล์ปุ๊บ มันก็จะมีแอนิเมชันเก็บฟลิปอย่างนี้นะครับสองต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับฟลิปเห็นไหมฟลิปแล้วเราก็มาแปรรูปตรงนี้ได้เลยนะครับในจุดแปรรูปก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานเก็บหอยเชลล์นะครับเดี๋ยวงานต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานสุดท้ายนะครับ งานสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำนะครับ เราต้องมีบัตรทำงานก่อนนะครับ บัตรทำงานราคา ห้าหมื่น นะครับนี่ใบอนุญาตทำงานนะครับ ก็จะเป็นงานเราจะไปเป็นใบอนุญาตไปทำงานที่โรงงานน้ำมันนะครับ เราต้องซื้อก่อนนะครับ ต้องมีเงิน ห้าหมื่น ก่อนนะครับ ก็งานนี้ค่อนข้างที่จะได้เงินเยอะนะครับ แล้วทีนี้เราก็ขับรถไปตรงที่อ่าตรงที่นี้เลยนะครับแถวที่ตกปลานะครับ มันก็จะมีจุดพาไปที่โรงงานน้ำมันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมถึงโรงงานน้ำมันที่เรียบร้อยแล้วเลยนะครับอ่าโอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่พาเราไปที่โรงงานน้ำมันนะครับ ก่อนที่เราจะมาจุดนี้นะครับ เราต้องมีเงิน เอ้ย เราต้องมีเงิน ห้าหมื่น แล้วก็ไปซื้อบัตรใบอนุญาตทำงานก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้มันพาไปนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงงานน้ำมันนั่นเองนะครับ นี่ เราก็จะเก็บน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะวิ่งมาแปรรูปตรงนี้นะครับ เป็นระบบแปรแบบ auto นะครับ ผมสามารถกด space bar แล้วก็กด X เพื่อปิด ยู ไอ ได้นะครับ นี่ผมปิด ยู ไอ ปิด ยู ไอ แต่มันก็ยังโผล่อยู่นะครับ โอเคผมได้มาหนึ่งอันนะเดี๋ยวผมจะไปขายให้ดูนะครับว่าชิ้นของแต่ละอย่างเนี่ยมันขายได้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราทำงานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปเลือกทำงานไหนก็ได้นะครับแล้วทีนี้เราก็มาขายตรงณจุดตรงนี้เลยนะครับเป็นรูปโลกตรงนี้เลยนะมันก็จะเป็นจุดขายของนะครับให้เราเดินเข้ามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลยนะนี่ผมมีเงินอยู่ ห้าหมื่น แล้วกันนะปึ๊บกดตกลงผมก็จะขายไปของราคามันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ยไม่งั้นถังน้ำมันได้เยอะมากนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับให้ผมทำแค่เก็บอย่างละชิ้นนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับระบบทำงานลูกเล่นต่างๆนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่จุดนะจุดขายรถนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านซื้อรถนะครับมันจะอยู่แถวๆเมืองซ้ายตรงซ้ายเมืองของเมือง แอล เอส นะครับอยู่ตรงนี้เลยข้างบนเลยนะครับก็ให้เรามาตรงนี้เสร็จแล้วก็เดินมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นร้านรถให้นะครับตอนนี้มีอยู่ของมีอยู่หนึ่งคันนะครับก็คือ จี ที อาร์ สามสิบห้าที่ผมขับให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปนะครับราคาที่สี่ล้านห้านะครับก็สำหรับใครอยากเก็บเงินซื้อก็มาซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าตอนเซิร์ฟเปิดน่าจะมีรถอัปเดตมานะครับให้มาราคาถูกกว่านี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นรถที่แรงที่สุดณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปแนะนำจุดอื่นๆต่อเลยนะครับจุดอื่นๆอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นจุดแลก อี เอ็กซ์ พี นะครับจุดแลก อี เอ็กซ์ พี อยู่ตรงนี้เลยนะตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่จุด อี เอ็กซ์ พี เลยนะ ตอนนี้ผมก็อยู่จุดแลก อี เอ็กซ์ พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มันจะอยู่แถวๆตรงนี้เลยนะครับนี่ตรง Market ตรงนี้เลยนะครับที่เป็นรูปเหรียญตรงนี้นะครับให้เราเดินเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อที่คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไปทำอะไรได้น่าจะเป็นอนาคตนะครับแต่ว่าน่าจะแลกเงินได้นะครับ ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี ผมยังมีไม่ถึง หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับ อี เอ็กซ์ พี ผมมีเท่าไหร่อ่ะมีอยู่แปดสิบห้านะครับก็ถ้าเกิดทำงานยิ่งทำงานเยอะก็ได้เยอะนะครับอาจจะเป็นพวกสกิล skill อะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับต้องรออัปเดตเข้ามานะครับสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้ description เลยนะครับโอเคจุดต่อไปนะครับมีอะไรอีกไหม จุดต่อมานะครับก็จะเป็นจุดบ้านสภานะครับเอาไว้พวกเคลียร์ปัญหาอะไรพวกนี้หรือว่าแจ้งบงแจ้งบักอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสภานะครับจุดก็จะอยู่ตรงลานตรงนี้เลยนะครับจะไม่มีไอคอนบอกนะครับอนาคตอาจจะมีไอคอนบอกก็ได้นะครับก็ตรงนี้เลยนะครับอยู่แถวร้านซื้อระหว่างร้านซื้อรถกับงานทำงานส่งของนะครับนี่เราเข้ามานะครับแล้วมันก็จะมี เอ็น พี ซี ยืนเต้นอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่ามีอะไรนี่บ้านสภานะครับแม่อย่างเก๋าเลยสัตว์นี่แล้วก็เดินเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับในบ้านสภาก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพารีวิวว่ามีอะไรบ้างแถวนี้จะเป็นที่นั่งเฉยๆนะครับก็จะเป็นบ้านอะไรเออก็บ้านชื่อชื่อว่าบ้านสภานะครับคือบ้านแหละก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นบ้านสภานะครับแล้วก็มีรถสามห้าจอดอยู่ชิวๆตรงนี้นะครับเราสามารถขโมยได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่มีเจ้าของอยู่นะครับเพราะว่ารถคันไหนที่ไม่ได้ล็อกก็คือรถของเรานั่นเองนะครับโอเค แต่รถค่อนข้างที่จะขับโกงมากเลยนะครับสามห้าคันนี้ เดี๋ยวดิ โอ้โห โคตรโกงขอลองขับเล่นนะนะมาดู top speed นะครับว่า top speed จะอยู่ที่เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ เทจัด หมุนไปหนึ่งทีเพื่อความเท่อ่าฮ่าโคตรเฟี้ยว โต๊ะอุ๊บลืมไปนะครับว่าขับเข้าไปรถจะหายนะครับ โอเคก็ Warzone นะครับเวลาเราเข้ามานะครับ มันก็จะมีอาวุธให้นะครับ นี่เป็นไม้เบสบอลเลยนะครับเอาไว้ทุบหัวหมานะครับ หรือว่าปาหัวหมาก็ได้นะครับเฟี้ยวเลยนะครับเอาไว้ตีกัน แต่ว่าเวลาเราออกนะครับ ไม้มันก็จะหายนะครับเห็นปะไม้เบสบอลมันก็จะหายเข้ามาก็มีเหมือนเดิมออกก็หายนะครับมันจะไปลบลบ auto ให้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เออยี่สิบนาทีแล้ววะนานจัดคลิปยาวแล้ว <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็โอเค ก็ขอจบเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าครึ่งชั่วโมงแล้วอัดครึ่งชั่วโมงแล้วมันเยอะไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ไอ พี Server แล้วก็ Discord ของ Server ไว้ให้ใต้ description นะครับ ใครอยากเข้าไปติดตามข่าวสารเลยนะครับ ก็ไปติดตามได้เลยนะครับ ผมว่าผมมองว่าเป็นเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ระบบรถก็ช่วงล่างมันก็ดีนะครับ ผมเป็นคนชอบรถแบบช่วงล่างก็ชอบหนีตำรวจอะไรพวกนั้นผมไม่ชอบแบบหนีแป๊บๆแล้วก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยครับเออมันไม่สนุกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Morking City นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปติดตามข่าวสารใน Discord ไปได้เลยนะครับเซิร์ฟเปิดตอนไหนก็เข้าไปโทรมาได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายพ่อหนุ่มเกงเขียว
I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Long nights with no sleep, thinking about you and me. I'm okay, I'll be fine.